ทักทายคุณอุ๊บมาแล้ว ยอดนะคะ
พี่อุ๊บมาแล้วนะคะ
ป้าอยู่ใช่ไหม มื้อเช้าไม่ได้กินเลย
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะ
พี่อุ๊บกินข้าวก่อน
สวัสดียูทูบเบอร์ทุกคนนะครับ เป็นยูทูบเบอร์น้องใหม่ด้วยเพิ่งเปิดได้สิบสี่วัน
ค่ะ
อุ๊บวิยะ Channel อุ๊บวิยะ Channel ครับผมครับ
ถ้าอย่างนี้
ได้ครับได้ครับ
มาแล้วนะครับมาแล้ว
ได้ครับ
พี่อุ้มสวัสดีครับ
สวัสดีครับเออสบายดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวจะสอบถามพี่อุ้มนะครับ
ขอบคุณครับครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่อุ๊บหนูก็เปิดใหม่เหมือนกันนะคะ
ได้ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนชุดใหม่นะเดี๋ยวเตรียมแห่รำเลยตรงไหนจัดงานตรงไหนกันจัดงานตรงไหนกันนี่แล้ว เดี๋ยวพี่ต้องพี่พี่พี่อธิษฐานกับเจ้าแม่ ขอหวยลาวห้าห้าเก้าตรงๆเลย
ห้าห้าเก้านะครับ
สามตัวสองตัวฟาดห้าหมื่นบาทตกใจมากเดี๋ยวต้องมารำแก้บนแหละ
โอ้
รำแก้บนนะพี่อุ้มแต่งตัว
เดี๋ยวจะมารำนะ
มาเต็มสเต็ปนะครับ
อ่า คนคิงลูก เป็นว่าถือเลขของคนคิง
ห้าห้าเก้า
ดูแต่ชาไทยหนีเลยอ่ะชาไทยหนีโคบเลยแดกเด้อเอ้ยแดกเด้อ
อ่า
ตายแล้ว
เด็กด้วย
แดกเด้อ
อ่ะอ่ะของเจ้า เอาให้เอาให้
อะไร
ไม่ใช่ของผม
ย่าหนิง ไม่ให้ย่าหนิง
ไหนยันยังไง
จะขอ
ยังไม่ได้มื้อเช้าเลยสบายดี
ย่าหนิงค่ะอยู่อยู่อยู่พี่อยู่พี่อยู่พี่
หอมไปเปล่า หอมไปเปล่า
ไม่ได้ขายผ้า
พี่อุ๊บสวัสดีครับ
ถ่ายแล้วเขาถ่ายแล้วแล้วเขาเลิกจะเลิกถ่ายแล้ว
นะครับพวกเรานะครับ
เดี๋ยวรำแก้บนด้วยถูกหวยลาวอธิษฐานแล้วเดี๋ยวเขย่าเซียมซี
มาถึงก็พูดแต่เรื่องหวยนะครับ
จับให้แน่ จับให้แน่ทายจักบาทนะ
แหม อย่าบอกว่าไม่ชอบใช่ไหมครับ
เอาจับให้
ไม่ไม่ครับ ผมชอบครับ
มีเลขเด็ดค่ะเดี๋ยวตอนคืนจะบอกครับคุณกีสวัสดีเดี๋ยวไปนอนด้วยนะไปนอนรีสอร์ทตัวเองไม่นอนกับตัวเองคุณกีใช่ไหมหุ่นดีนะล่ำมากทำไมถอดมาแล้วมันมัน
พอเท่านี้ล่ะ
เห็นร่างคุณกีตกใจเลย เห็นแล้วสยิวมาก
เนี่ย six pack six pack เยอะใช่ไหมครับ
มายืนทายเลยอย่าให้ยายทายมาทาย
เอ๋ใคร มายังไงตาเถนแหก ตายแล้วนี่นางงามลพบุรีฮะ นางงามลพบุรีปลดระวางแล้ว
โอ้ คนละวาง
ก็วันนี้ฝากช่องพิติลพบุรีนะช่องนะฮะอ่าของดิฉันก็อุ้มยะ Channel นะครับเพิ่งเปิดได้สิบสี่วันนะฮะเดี๋ยววันนี้อยู่ทั้งวันไม่ไปไหนนอนที่นี่กินที่นี่อ่าอนาคตไม่ได้อาจจะมีผัวที่นี่ก็ได้
เนี่ย
พี่อุ๊บพี่อุ๊บมากับใครครับเนี่ย
มีมุกอีก
มาคุณชาไทย
มากับครูชาไทยนะครับครูชาไทยเดินแบบมามาสอน
สวัสดีตายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดินแบบเดี๋ยววันนี้เราจะเอา
เดี๋ยวเราจะหานางแบบแถวนี้นะครับเดินแบบ
วันนี้เราจะเอาสองป้าเดินแบบ
อ่าสองป้าเดินแบบนะครับ
ไหนดูซิไหนนี่เดี๋ยวนี้ไฟก่อนมาไฟก่อนไฟก่อนมาซ้อมหน่อยมาซ้อมหน่อย
ประธานว่าจะไปกินข้าวได้พี่อุ๊บนะ
อ่ามี แอนหน้าอกค่ะ
แอนหน้าอกอ่ะอ่ะอันนี้นี่แค่ test test
อ่าขมิบหน้าท้อง
test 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 นะครับ test
อ่ากดหน้าลงอ่าขมิบหน้าท้องอ่านี่พอยขาเยอะ
test test test
พเยอะหน่อยพเยอะหน่อยทำทำปากจะทำจะดิดตัวมาอ้างเงี้ย
test
ทำได้ ทำได้ทำได้ ทำอย่างกับลิงหิวกล้วย
อ่าโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วโดนหลอกแล้ว
อ่าน้องเมย์สวัสดีครับ
โดนหลอกแล้วนะครับโดน
กินข้าวก่อนเนาะชาไทยหนีเลยดูเด็มันปล่อยพี่ดูเด็กไว้กินข้าวเช้าเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนชุดแล้วเดี๋ยวรำด้วย ห้าห้าเก้าตรงๆเลยอธิษฐาน
ห้าเก้า
เราได้หาหาเก้า
อยู่กรุงเทพอธิษฐานได้นะดูเตเราอยู่ที่ไหนเราสามารถอธิษฐานเจ้าแม่เลยนะ
ได้บักหลายหนึ่ง เราซื้อเลขลาวหาหาเก้าได้บักหลาย
โส โสระพี โส
เราเลยสิมารำแก้บนนะคะพี่อุดจะมารำแก้บน
โสระพี ถ้าได้หวยเราเดี๋ยวบอกตรงตรงสามตัวว่ากันโอเค เดี๋ยวบอกเมื่อกี้เขย่าที่เต่างอยไปแล้วเดี๋ยวบอกค่ะ
หัวเราะแล้วครับครับ
ค่ะ
หัวเราะ น้ำนะครับ
คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ